ผีหลอกเลย
พี่เอง
โอ๊ย
เฮ้ย
ตายแล้ว
ระวังหลัง
นี่ทำหลานแล้วพี่ เอ๊ะไม่ต้องร้องนะแดงเอ้ย
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไอแดงมันปักไม้พระป่าอยู่
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง มึงอะไม่ต้องร้อง
โถ่ โถ่ลูกแม่
ขอโทษพอดีพี่รีบไปหน่อยจำเนียน
พี่น่ะนี่เป็นอะไรของพวกพี่เนี่ยฮะ
ไปตามมาก็ว่า
แหม พวกพี่เนี่ยนะ มันจริงๆเชียวเวลาไปเนี่ย ก็ไปพร้อมกันแต่ทำไมเวลากลับถึงได้กลับมาทีละคนสองคนแบบนี้ฮะ มันน่าไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเนียนเอ็งพูดอะไรเนี่ย
ไม่ต้องร้องนะ
พี่ไม่เห็นเข้าใจเลย หมายความว่ายังไง
ก็ก่อนหน้าที่พวกพี่จะกลับมากันเมื่อกี้นี้นะจ๊ะพี่แหวงอ่ะ
ทำไม
เขาเพิ่งกลับมาแล้วก็คุยกับฉันตรงนี้
ฮะ
เขาเพิ่งกลับมาพอดีเลยดีใจจังเลยพี่กลับมาพร้อมกับ
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้แหวง
พี่นา เป็นอะไรเนี่ยพี่ พูดตะกุกตะกัก
ไอ้แหวง ไอ้แหวงมันกลับมา
ก็ใช่นะสิจ๊ะ
หาเองเหรอเนียน
ใช่แล้วจ้ะพี่เนี่ยนะก็เลยให้พี่แหวงเนี่ยไปรอพวกพี่กินข้าวอยู่ในครัว พอพี่กลับมาก็ดีเลยไปกินข้าวกับพี่แหวงในครัวสิจ๊ะ
ไม่เอา
ไปเนี่ยรออยู่พี่แหวง
ไอ้หนัก สามองค์นี้ปลุกไม่ตื่น ไม่เป็น
นู่น
ดีใจใช่ไหม
มันก็ ห้าองค์นู้นตื่นไปปลุก
คนละบ้านกัน นี่มึงให้กูเอาห้าองค์เนี่ยมาคล้องเหรอ จะเดินยังไงกันฝ่าย
ทำไม
เอาไงเรา
ไม่ต้องร้องนะลูกนะดีใจใช่ไหมล่ะ
จำเนียน จำเนียน
พ่อเองกลับมาแล้วนะ
จำเนียนมันจะให้เราไปกินข้าวกับแหวง แสดงว่ามันยังไม่รู้
น้องไม่รู้
เดี๋ยวกูพูดเองเพื่อน
อย่า
จำเนียน
จ๋า
จำเนียน
จ๋า
พอดีว่า พี่กินข้าวมาแล้ว
พูดแล้วว่าจะพูดความจริง
อ้าว อย่างนี้
พอดี ไปพอดีว่าซะแล้วอะ เรื่องความจริงแล้วอะ
พี่แหวนก็เหงาสิ
ปล่อยไปเลย
เดี๋ยวก่อนจำเนียนฟังพี่ก่อน
ไปกินในครัวสิพี่กลัวอะไรล่ะฮะ
เนียนไอ้ฟังพี่ก่อน จำได้ใช่ไหมวันนี้พี่กับไอ้แหวงนัดกันไปซื้อควายที่บ้านทุ่งคอก
เป็นอะไรกัน จ้า
เราก็พากันเดินทางไปที่บ้านทุ่งคอก
อากาศด้วยนะ
ไปถึงบ้านทุ่งคอกก็ใกล้ค่ำแล้วล่ะ เราไปที่บ้านของกำนันสอนกำนันสอนมาบอกให้พวกพี่ นอนค้างที่บ้านของกำนันสอนเพื่อรอพรุ่งนี้เช้าจะพาพวกพี่ไปเลือกซื้อควายแต่พอตกกลางคืน พี่ได้ยินเสียงปืนดังลั่นสองสามนัดพวกพี่น่ะคิดว่ามีโจรขึ้นปล้นบ้านกำนันสอน
ฮะ
เลยพากันหนีเอาตัวรอดแยกย้ายกันแต่ว่านัดกันไว้ว่าจะมาเจอที่บ้านของจำเนียน
จ้าพี่ ฮะแล้วไงต่อ
พอพี่หนีไปไปเจอกำนันสอน จนสุดท้ายแล้วพี่ได้รู้ว่าทั้งหมด ไอ้กำนันสอนมันวางแผนปล้นพี่
ฮะพี่หนัก
เงินพี่ปืนพี่ถูกมันปล้นไปจนหมดเลยเนียน
โถพี่
แต่ว่าพวกพี่โชคดี
ไม่เป็นไรนะ
พวกพี่มีบุญที่ ยังหนีเอาชีวิตรอดกลับมาได้
จ้าโชคดีนะจ้า
แต่ว่าไอ้แหวง
พี่หนัก พี่แหวงทำไมนะจ๊ะพี่ มันทำไมกันล่ะ ก็เมื่อกี้นี้ พี่แหวงเขาเพิ่งกลับบ้านมา เขาคุยกับฉันอยู่ตรงนี้จริงๆนะ พี่ไม่เชื่อกันใช่ไหม ถ้าพี่ไม่เชื่อ เดี๋ยวจะเรียกพี่แหวงให้ออกมา พี่แหวง พี่ออกมาสิจ้า
เนียนอย่า
เขาไม่เชื่อว่าพี่กลับมาแล้วกินข้าวเสร็จแล้วพี่ก็ออกมาสิ
เนียน
พี่แหวง
โอ้โห เรามันมาเดี๋ยวกูก็ไปอ่ะ เนียนมานี่ก่อนตั้งสติก่อนพี่
ไม่มี ไม่จริง พี่หนึ่ง มันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดใช่ไหม
ไอ้แหวนมันไม่ออกมาใช่ไหมล่ะเนียน
พี่แหวง
ตั้งสติเนียนและฟังพี่
ทำไม เกิดอะไรขึ้นน่ะพี่หนึ่ง
ไอ้แหวนมันบุญน้อย มันโดนยิงตายที่บ้านทุ่งคอกแล้วเนียนไอ้แหวนมันตายแล้ว เองต้องฟังพี่ไอ้แหวนมันไม่ได้กลับมา ไอ้แหวนมันตายแล้วเนียน เองตั้งสติ
ไม่จริง พี่แหวง ไม่
เนียน
จำเนียนไม่เชื่อ
เนียน น้องเนียน
ถึงกับตกใจเป็นลม
จำเนียน